ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันต่อในเรื่องของข้อตรวจพบ จากการปฏิบัติงานทางด้านการเงินการคลังการบัญชีและการพัสดุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำปีงบประมาณ 2564 นะครับซึ่งเป็นข้อตรวจพบที่เป็นข้อบกพร่องหรือการปฏิบัติไม่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมายนะครับซึ่ง ตรงนี้เนี่ยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเขาได้เผยแพร่ข้อมูลการตรวจสอบท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลวันนี้เรานำมาพูดคุยกันนะครับเพื่อจะเป็นสาระความรู้ที่คุณผู้ชมอาจจะนำไปใช้ในการปรับปรุงการทำงานนะครับให้ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ของระเบียบกฎหมายต่อไปนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เรามาพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับการตรวจพบการปฏิบัติที่อาจจะไม่ถูกต้องนะครับทางด้านการคลังในเรื่องของลูกหนี้ค้างชำระนะครับ ข้อตรวจพบที่เขามีการไปดำเนินการตรวจสอบทางด้านการเงินและบัญชีเกี่ยวกับในเรื่องของลูกหนี้ค้างชำระเนี่ยนะครับก็ได้แก่ลูกหนี้ภาษีนะครับมีลูกหนี้ภาษีก็ได้แก่ภาษีบำรุงท้องที่ภาษีโรงเรือนและที่ดินภาษีป้ายและภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างนั่นเองนะครับ2เนี่ยลูกหนี้ภาษีค้างชำระเกินกว่า10ปีนะครับเกินกว่า10ปีก็ยังมีลูกหนี้ที่ยังเป็นลูกหนี้ค้างชำระอยู่นะครับ3มีลูกหนี้ค้างชำระค่าประปา ลูกหนี้ขยะมูลฝอยลูกหนี้ค่าใบอนุญาตลูกหนี้ความผิดทางละเมิดนะครับแล้วก็ลูกหนี้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยตั้งงบประมาณชดใช้เงินทุนโครงการเศรษฐกิจชุมชนนะครับนี่เป็น ลูกหนี้ค้างชำระต่างๆที่เขามีการตรวจพบนะครับทีนี้แนวทางปฏิบัตินะครับในระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขากำหนดให้ต้องปฏิบัติอย่างไรบ้างนะครับในหนังสือฉบับแรกเนี่ย ในหนังสือกระทรวงมหาดไทยที่มท 0313.6/ว 0208 ลงวันที่ 21 มกราคม 2541 เรื่องการเร่งรัดการจัดเก็บ รายได้และลูกหนี้ค้างชำระและการจำหน่ายหนี้ศูนย์นะครับ2เนี่ยหนังสือกระทรวงมหาดไทยที่มท 0808.3/ว 3431 ลงวันที่ 19 ตุลาคม 2552 เรื่อง แนวทางการพัฒนาประสิทธิภาพการจัดเก็บรายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งในหนังสือ2ฉบับนี้นะครับก็จะมีแนวทางในเรื่องของการปฏิบัติเกี่ยวกับการเร่งรัดการจัดเก็บรายได้เรื่องของลูกหนี้เรื่องของการจำหน่ายหนี้ศูนย์หรือแนวทางการพัฒนาการจัดเก็บรายได้นะครับคุณผู้ชมสามารถสืบค้นรายละเอียดหนังสือ2ฉบับเนี่ยมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ในข้อ3เนี่ย ในหนังสือกระทรวงมหาดไทยที่มท 0808.3/ว 4522 ลงวันที่ 11 สิงหาคม 2558 เรื่องแนวทางการพัฒนาประสิทธิภาพการจัดเก็บรายได้ของท้องถิ่น กำหนดให้ท้องถิ่นเนี่ยจะต้องเร่งรัดติดตามการจัดเก็บลูกหนี้ที่ค้างชำระให้ครบถ้วนนะครับหากลูกหนี้รายใดที่จัดเก็บไม่ได้ให้ดำเนินการเรียกชำระหนี้ตามกฎหมาย ระเบียบหนังสือสั่งการที่กำหนดอย่าปล่อยให้เป็นลูกหนี้ที่ขาดอายุความฟ้องร้องตามกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้น เจ้าหน้าที่ของท้องถิ่นจะต้องรีบดำเนินการนะครับอย่าให้ ลูกหนี้ขาดอายุความฟ้องร้องตามกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ก็เป็น ระเบียบกฎหมายหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้องที่คุณผู้ชมจะสามารถนำมา อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวในโอกาสต่อไปนะครับในคลิปหน้าเนี่ยเราก็อาจจะนำเอารายละเอียดหนังสือต่างๆเหล่านี้มาพูดคุยกันนะครับ